สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มาแนะนำสินค้านะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้ามากิต้าพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้เป็นมากิต้าแท้นะครับ รหัส อาร์ บี ซี สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวแท้คาบูแท้ คอยไฟแท้นะครับ ตัวนี้จะแถมเหมือนทุกครั้งนะครับ ใบมีดสายสะพายชุดประแจ ตัวถ้วยรองใบมีดนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะ ตัวนี้สวยใสนะฮะ มาพร้อมกับก้าน เรเซอร์นะครับ Extra Series by เอ็น บี เลยนะฮะ ตรงรุ่นเป๊ะเลยนะครับ เป็นก้านแท้ อ่ะ ลองสตาร์ทดู ฟังเสียงดีกว่า เปิดสวิตช์เปิดน้ำมันดึงโช้คสตาร์ทได้เลยนะครับ เดินเบาได้ดีนะครับ ไม่มีแตะคันเร่งนะครับ ตัวนี้ตัวแท้นะครับ ลองเร่งดู ฟังเสียงรอบสูงๆ ตัวนี้เป็นสองจังหวะผสม auto lube นะครับ เหมาะกับงานหนักๆนะครับ ท่านไหนสนใจทักได้เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้าโอนก่อนนะครับ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีก สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้มีสองระบบให้ลูกค้าเลือกนะครับ ปิดสวิตช์แล้วสตาร์ทอีกที ปิดสวิตช์สตาร์ทได้เลยนะ สตาร์ทติดง่ายครับ ตัวนี้ พร้อมใช้พร้อมรับประกันครับ ท่านไหนสนใจทักได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวแท้ครับ ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ สวัสดีครับ